สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันศุกร์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 1 ธันวาคมปี 2023 นะคะแหมแป๊บๆเดี๋ยวจะสิ้นปีอีกแล้วนะทุกคนวันที่ 1 ธันวาคมแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐกันนิดนึงนะคะว่ามีข่าวอะไรออกมาบ้างนะคะทุกคนแล้วก็มาต่อในเรื่องของ การจ่าย เงินประกันสังคมเกินนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงธนาคารกลางสหรัฐกันก่อนนิดนึงนะคะ ว่าเขามีข่าวอะไรนะคะเจอโรมพาเวลนะคะ ก็เป็นประธาน หรือเขาเรียกว่าเฟดนะคะของธนาคารกลางสหรัฐ กล่าวว่านะคะเร็วเกินไปนะคะที่จะพูดในเรื่องการลดดอกเบี้ยนะคะตอนนี้ ก็วันนี้วันที่ 1 ธันวาคมนะคะ ทาง CNBC ก็มีข่าวว่า รายงานว่าเจอโรมพาเวลนะคะประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะคะกล่าวตอบโต้นะคะความคาดหวังของธนาคารเรื่องการปรับดอกเบี้ยอย่าง แบบ ลงอย่างเร็วนะคะเขาก็บอกว่ามันเร็วเกินไปที่จะประกาศชัยชนะเหนือเงินเฟ้อนะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเงินเฟ้อก็ยังแบบ <laughs> ยังไม่ลดนะคะทุกคนแม้ว่าเร็วๆนี้นะคะจะมีตัวชี้ วัดเชิงบวกมากมายนะคะเกี่ยวกับราคาสินค้าแล้วก็บริการนะคะแต่ประธานธนาคารกลางสหรัฐกล่าวว่า คณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะคะวางแผนที่จะคง นโยบายที่เข้มงวดนะคะจนกว่าผู้กำหนดนโยบายจะมั่นใจว่าอัตราเงินเฟ้อกำลัง มุ่งหน้าลงสู่เป้าหมาย 2% อย่างมั่นคงนะคะ เขาบอกว่าอาจจะยังเร็วเกินไปที่จะสรุปด้วยความมั่นใจนะคะว่า เราได้บรรลุจุดยืนนะคะก็คือนโยบายการเงินนะคะที่เข้มงวดเพียงพอแล้วนะคะหรือคาดเดาว่าเมื่อใดที่นโยบายจะผ่อนคลายลงนะคะ เจอโรมพาเวลกล่าวในคำปราศัยนะคะ ที่เตรียมไว้สำหรับผู้ฟังที่วิทยาลัยสเปลแมนนะคะในแอตแลนตาสหรัฐอเมริกานะคะทุกคน เขาบอกว่าเราพร้อมที่จะกระชับนโยบายเพิ่มเติมอีกนะคะหากมีความเหมาะสมที่จะทำเช่นนั้นนะคะอันนี้ก็ประธานธนาคารกลางสหรัฐกล่าวนะคะทุกคนก็ยังเร็วเกินไปเขาบอกนะคะที่จะลดดอกเบี้ยในตอนนี้นะคะแต่ว่าเดือนธันวาคมเดือนนี้นะคะก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขาจะมีการปรับหรือคงหรือจะลดอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือจะเพิ่มนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันหลังจากที่เขาประชุมนะคะในเดือนนี้เนาะต่อไปมาพูดถึงเรื่อง อันนี้นะคะมันเคยลงคลิปไปแล้วนะทุกคนในเรื่องของการจ่ายเงินประกันสังคมออกมาให้ผู้ที่เกษียณนะคะใน ในแต่ละเดือนนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้นะคะ วุฒิสภานะคะมีการส่งจดหมายเพื่อสอบถาม SSA นะคะเกี่ยวกับการที่ประกันสังคมเนี่ยจ่ายเงินเกินเนี่ยแล้วขอคืนอะไรประมาณนี้นะทุกคนก็คือว่าการจ่ายเงินประกันสังคมนะทุกคน ออกมาให้ผู้เกษียณอายุเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยถามว่าเยอะไหม บางคนก็อาจจะ ได้เยอะนะคะเพราะทำงานมานานแล้วและเงินเดือนช่วงสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างจะสูงอะเนาะก็อาจจะได้เยอะในเวลาที่คุณเกษียณนะคะเวลา เกษียณแล้วอาจจะได้เยอะหน่อยเนาะแต่ว่าบางท่านนะคะที่เกษียณอาจจะ ไม่ได้เยอะอย่างที่คิดเพราะว่า เงินเดือนอาจจะไม่ได้เยอะนะคะแล้วก็ ทำงานอาจจะหยุดบ้างทำงานบ้างอะไรประมาณนี้นะทุกคนอาจจะได้น้อยในแต่ละเดือนซึ่งคนอเมริกันเองนะคะ รายได้เนี่ยแต่ละเดือน จะเป็นแบบ paycheck to paycheck นะทุกคนก็คือบ้านเราเรียกอะไร เดือนชนเดือนนะอย่างที่วันเห็นในที่ทำงานวันก็เหมือนกันนะทุกคนก็ ถ้าคนที่ทำงานจริงๆนะแล้วมี ชีวิตในการทำงานและมีเพื่อนที่ทำงานอะไรเงี้ยทุกคน จะรู้ วิถีชีวิตของคนอเมริกันนะอย่างวันอยู่บ้านนอกนะอันนี้ เอาเฉพาะที่ทำงานวันนะ หลายๆคนนะคะ paycheck to paycheck นะเขารอเงินเดือนออกแล้วก็ ไปจ่ายค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าเช่ารถอะไรเงี้ย ค่อนข้างจะเยอะนะคะเพราะว่า อะไรอะทุกคนเขาเรียกอะไรนะถ้าทำงานจริงๆเนี่ยจะรู้วิถีชีวิตเขาอะนะวันก็มีเพื่อนร่วมงานแล้วก็ค่อนข้างจะ เป็นลักษณะแบบนี้นะเพราะฉะนั้นนะคะคนอเมริกันเองเนี่ยไม่ได้แบบมีตังอะไรมากมายนะคะ ก็อยู่แบบ paycheck to paycheck อย่างที่วันบอกนะคะก็คือเดือนชนเดือนเหมือนกันนะคะบ้านเราก็จะกินมาม่านะช่วงสิ้นกว่าจะสิ้นเดือนนะทุกคนประมาณนั้นเราก็ไม่ได้เงินเดือนเยอะ รายได้ไม่ได้เยอะแยะแต่เราอ่ะต้องประหยัดเอานะทุกคน ทีนี้ ที่พูดถึงเรื่องการจ่ายเงินเกินประกันสังคมนะคะที่สำนักงานประกันสังคมจ่ายเงินเกินออกมาแล้วเขาจะขอเรียกคืนนะทุกคนคลิปนี้วันเคยลงไปแล้วนะแล้วว่าตอนนี้นะมันมีวุฒิสมาชิกเนี่ยมีการส่งจดหมายเพื่อไปสอบถาม SSA เกี่ยวกับการจ่าย เงินเกินของประกันสังคมเนี่ย ว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบอะไรประมาณนี้นะคะโอเคเงินเกษียณนะคะที่ได้รับอ่ะจะใช้ไป ยังไงอ่ะทุกคน ทุกเดือนเนี่ยหมดไปในแต่ละเดือนนะทุกคนคนที่เกษียณอายุนะคะ เกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าวันหนึ่งทางประกันสังคมเนี่ย เขาบอกว่าเขาจ่ายเงินเกินมา แล้วคุณจะต้องจ่ายคืนให้ประกันสังคมนะคะซึ่งนะคะราคาค่าทวงคืนเนี่ยเป็นจำนวนเงินค่อนข้างหลายหมื่นเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะทุกคนอย่างคลิปก่อนนะวันลงไปก็คือแบบเป็นเกือบ 20,000 นะบางคนนะบางคนก็หมื่นกว่าเหรียญนะทุกคนถามว่าคนที่เกษียณอายุเนี่ยเขาจะมีเงินเก็บแล้วเหลือที่จะคืนไหมอะทุกคน ในเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกนะเคยลงคลิปไปแล้วนะคะ แล้วก็การจ่ายเงินเกินจำนวนเนี่ยหลายพันล้านดอลลาร์ของทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยก็จะเป็นปัญหาใหญ่นะคะทั้ง กับ ผู้เกษียณอายุเองนะคะแล้วก็ปัญหาใหญ่ของสำนักงานประกันสังคมนะคะที่จะต้องเรียกเงินคืนนะคะจะหาเงินที่ไหนนะทุกคนเอามาคืนเพราะว่า ส่งมาก็พันกว่าเหรียญ 2,000 กว่าเหรียญแต่ละเดือนอะไรประมาณนี้นะ ถ้าหากว่าประกันสังคมเรียกคืนนะ เอาที่ไหนได้ทุกคนเพราะว่าเราจ่ายแบบเดือนชนเดือนแล้วก็คนแก่นะทุกคนเขาเรียกอะไรคนที่เกษียณอายุเขาก็ไม่ได้มีรายได้อะไรเพิ่มเติมนอกจากเงินเกษียณนะคะทุกคน สูงสุดเงินเกษียณก็จะอยู่ประมาณ 2-3 พันนะคะแล้วแต่รายได้ของคุณนะความผิดใครล่ะทีนี้ทุกคนความผิดของสำนักงานประกันสังคมหรือเปล่านะคะตอนนี้อย่างที่วันบอกนะคะวุฒิสมาชิกส่งจดหมายเพื่อสอบถามนะคะ SSA เกี่ยวกับการจ่ายเงิน เกินของประกันสังคมนะคะ มีการผลักดันนะคะในเรื่องของ นะคะวันดูก่อนก็มีการผลักดันนะคะ ครั้งใหม่นะคะเพื่อหาคำตอบจากสำนักงานประกันสังคมนะคะ SSA เกี่ยวกับสิ่งที่กำลังดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหา การจ่ายเงินเกินให้กับผู้รับผลประโยชน์ก็คือผู้เกษียณอายุนะคะและความพยายามของรัฐบาลในการขอเงินคืนกลับมาสู่ประกันสังคมนะคะ ก็มีใครมาทุกคนที่ มีจดหมาย สอบถามเข้าไปในเรื่องนี้ก็จะมี Senator แม็กกี้ฮัสซันนะคะแล้วก็มี Senator คาสซิดี้นะคะบิลคาสซิดี้นะคะก็มีการส่งจดหมายไปถึง SSA นะคะเมื่อวันอังคารนะคะก็เขาบอกว่า เป็นการสอบถามแล้วก็รายงานปัญหาของคนที่ไปขอเงินคืนเขาอะนะคะ ก็สำนักงานประกันสังคมก็มีการส่งเงินออกมาแจกจ่ายเกินจำนวนหลายพันล้านดอลลาร์อย่างที่เขาบอกนะคะ ก็เขาบอกว่าดังที่คุณทราบนะคะสิทธิประโยชน์ประกันสังคมนะคะเป็น เส้นชีวิตของชาวอเมริกันหลายล้านคนนะคะ ตั้งแต่ผู้เกษียณอายุนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุไปจนถึงบุคคลที่ประสบปัญหานะคะ โดย มอบสิทธิประโยชน์ที่เป็นจำนวน เงินจำเป็นประมาณ 1.4 ล้านล้านดอลลาร์นะคะให้กับผู้คนมากกว่า 71 ล้านคนนะคะในแต่ละปี วุฒิสมาชิกนะคะเขียนเขาบอกว่านั่นคือเหตุผลที่เรากังวลอย่างมากกับเรื่องราวขององค์ประกอบของเรานะคะแล้วก็รายงานล่าสุดเกี่ยวกับความยากลำบาก ทางการเงินนะคะที่รุนแรงต่อผู้รับผลประโยชน์นะคะที่ถูกขอให้ชำระคืนเต็มจำนวนอย่างรวดเร็ว หรือการชำระเงินถูกระงับ ลดหรือเรียกคืนนะคะเนื่องจากหน่วยงานพยายามจะแก้ไขที่ไม่เหมาะสมนะคะการชำระเงิน ซึ่งส่วนใหญ่เกิดขึ้นเนื่องจากข้อผิดพลาดของเอเจนซี่เขาว่าอย่างนี้นะคะ มันก็ไม่ค่อยแน่ใจเอเจนซี่เป็นคนจ่ายหรือทำระบบนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าเขามาขอเงินคืนแบบ ให้เราคืนมันคงไม่ได้ โดยเร็วนะทุกคนคนที่ถูกขอคืนนี่เขาอาจจะเขาต้องมีการอุทธรณ์นะคะแล้วก็ สำนักงานประกันสังคมเองเนี่ยถ้าเขารู้ว่าจ่ายให้คนนี้เกินอะไรเงี้ยเดือนถัดไปอาจจะลดเงินลงแทนที่คุณจะได้เต็มจำนวนอาจจะลดลงเพราะว่าเขาบอกว่าคุณไม่สามารถจะรับจำนวนที่คุณเคยได้รับนะคะแล้วก็อาจจะระงับเช็คถ้าเกิดระงับไม่ส่งคนที่เกษียณอายุก็มีปัญหานะทุกคนในเรื่องนี้นะคะ ก็ ฮัดสันแล้วก็ เคสซิดี้นะคะถามคำถามเกี่ยวเคสซิดีหรือเคสซิดี้นะคะมันก็ชื่อแกบิลเคสซิดี้นะคะถามคำถามเกี่ยวกับความพยายามที่ SSA นะคะกำลังดำเนินการเพื่อลดการจ่ายเงินเกินนะคะแล้วก็เกี่ยวกับวิธีการทำงานของหน่วยงานเพื่อป้องกันอันตรายสำหรับผู้รับผลประโยชน์ที่ได้รับผลกระทบนะจริงๆอันนี้ถ้าไม่เกิดกับตัวใครก็จะไม่รู้สึกนะคะทุกคนแต่บางคนที่เขาได้รับผลกระทบก็คือมีจดหมายมาขอเงินคืนอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นปัญหาสำหรับคนนั้นซึ่งจำนวนเงินไม่ใช่น้อยๆนะทุกคนหมื่นเหรียญอัพนะคะเราทำงานกว่าจะได้ <laughs> พันเหรียญนะทุกคนโอ้เก็บ หลายเดือนเหมือนกันนะทุกคนเดือน2เดือน <laughs> นะเพราะค่าใช้จ่ายมันสูงนะคะก็ อย่างที่บอกนะคะเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะก็คนที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นกรรมาธิการของสำนักงานประกันสังคมนะคะก็ชื่ออะไรทุกคนจำได้ไหมวันเลยเคยลงคลิปไปนะคะมาร์ตินโอมอลเล่นะคะก็เขาก็ได้รับข้อร้องเรียนอันนี้นะคะ เขาก็บอกว่าเขาจะเอาไปพิจารณานะคะเขาก็จะพยายามตรวจสอบอะไรประมาณนี้นะคะและอีกคนหนึ่งนะคะที่ส่งจดหมาย เรียกร้องสอบถามในเรื่องนี้นะคะก็จะมี วุฒิสภาสมาชิกสหรัฐนะคะสว ริกสกอตนะคะ อันนี้ริพับลิกันจากฟลอริดานะ น่าจะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ส่งจดหมายถึง SSA นะคะ เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน แล้วก็เขียนว่า เขาบอกว่าฉันได้ยินจากชาวฟลอริดานะคะจำนวนมากเกี่ยวกับสำนักงานประกันสังคมนะคะ SSA ที่เรียกร้องให้ใช้เงินจำนวนมหาศาลอย่างน่าตกใจ เพื่อชำระคืนอันเป็นผลมาจากการชำระเงินเกินในอดีตนะคะ และข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นโดย SSA นะคะ ประกาศเหล่านี้สร้างความประหลาดใจให้กับผู้อาวุโสนะคะ หลายคนในรัฐของเขาอะนะคะ ในฟลอริดา แล้วก็หากได้รับการชดใช้ทันทีก็จะทำให้ชาวฟลอริดานะคะ สูงอายุจำนวนนับไม่ถ้วนล้มละลายนะทุกคน อาจจะเป็นแบบว่าไม่มีตังค์จ่ายนะทุกคน หรือ สำนักงานประกันสังคมเนี่ยไม่ส่งเช็คมาหรืออาจจะตัด จำนวนเงินลงอะไรประมาณนี้นะ ทาง ริกสกอตนะคะขอให้หน่วยงานอธิบายนะคะว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบต่อข้อผิดพลาดนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวกับสิ่งที่ทำเพื่อให้ผู้รับผลประโยชน์นะคะรายงานแล้วก็แก้ไขปัญหาการจ่ายเงินเกินได้ง่ายขึ้นนะคะอันนี้ก็ นะคะทุกคนก็เป็นข่าวมาเรื่อยๆนะคะตอนนี้เขาก็มีการพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะ มากนะคะแต่ว่าสำนักงานประกันสังคมเองนะคะก็ยังไม่ได้ออกมาอธิบายหรือชี้แจงอะไรนะคะแต่เขาก็มีจดหมายไปเรียกร้องเงินคืน ยัง ไม่รู้คลิปไหนแล้วมันก็จำไม่ได้นะทุกคน <laughs> มาที่วันลงคลิปไปก็มีจดหมายอยู่ๆไปเปิด เมลแล้วมีจดหมายว่าเฮ้ยสำนักงานประกันสังคมเรียกเงินคืนประมาณเท่านี้นะโอ้ยมีไหมอ่ะ <laughs> บางคนก็รับเช็ค จำนวนเช็คลดลงอะไรประมาณนี้นะทุกคน อันนี้วันก็มาในข่าว ของ สำนักงานประกันสังคมแล้วก็ธนาคารกลางสหรัฐนะคะเกี่ยวกับคาดการณ์การจะลดหรือจะปรับดอกเบี้ยนะทุกคนโอเคคลิปนี้วันมาเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ ร่ำรวยโชคดีกันทุกคนนะคะคลิปนี้วันขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกไลค์เลยนะคะที่กดไลค์ให้กับวิดีโอวันเนาะช่วงนี้วัน <laughs> เครียดนะทุกคนวันอ่านหนังสือ เยอะมากนะคะก็เตรียมตัวจะ ไปสอบแล้วทุกคนมันก็ ไม่รู้จะเอาอะไรก่อนนะทุกคนช่วงนี้มันก็เลยยุ่งๆเนาะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตวันแล้วก็กับแฟนช่วงนี้มันก็เลยแบบว่า เครียดนิดนึงเนาะทุกคนยังไงเดี๋ยวมาเจอกับวันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้วันขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะสำหรับ กดไลค์ให้กับวิดีโอวันแล้วก็ดูคลิปวันแบบจบคลิป นะคะทุกคนวันจะอยากจะบอกอยากจะโชว์อะไรทุกคนนิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ <laughs> วันทำ คลิปค่อนข้างจะ เดี๋ยวนะคะ อะไรรู้ไหมวันก็เลยบอกว่า อยากขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปให้วันนะคะ วันก็มีรายได้เพิ่มจาก YouTube นะทุกคน เอาจริงๆ เห็นไหม เห็นไหมทุกคน มันกลับกันหรือเปล่า อ้าว เดือนที่แล้ว อันนี้วันโชว์ได้นะ วันได้ ยอดวิวมันไม่ได้เยอะนะทุกคน แต่ทุกคนที่ดูคลิปวันอะดูโฆษณาดูอะไรให้วันเนาะ ดูแบบคลิปแบบยาวมากเลย วันได้ pay จาก YouTube นะ ได้เงินจาก YouTube เนี่ย โอ้โห คูเปอร์ baby มาปิดท้ายให้ตลอด <laughs> ก็ เกือบ อุ๊ย เกือบ Hi baby Hi baby 300 เหรียญนะทุกคน 309.74 เหรียญดอลลาร์สหรัฐอ่ะ เดือนที่แล้ววันได้รับ ไม่ใช่เดือน เขาจ่ายมาเดือนนี้นะทุกคน วันที่ 21 นะคะทุกคน วันไปเช็คแบงค์คือมันโชว์ใน YouTube วันอะนะ ก็ 309 เหรียญจุด74 เยอะมากนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปแล้วก็สนับสนุน ช่อง community เล็กๆ น้อยๆของวันนะคะ กับคูเปอร์เนาะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ แล้วก็เดือน November เดือนธันวาคมนะทุกคน เดือนนี้ก็ ตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเข้าไป 300 เหรียญ ดอลลาร์สหรัฐนะคะทุกคน วัน ดูนะโอ้ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ โอเคทุกคน คลิปนี้วันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> คูเปอร์ มามีมีตังค์ซื้อ ขนมให้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ใช่ เราจะเอามาจ่ายค่าบ้านนะทุกคน <laughs> จ่ายค่าบ้านนะคะทุกคน แล้วก็จ่ายค่า บิลเราเนาะ ก็ยังไงขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ฝากคูเปอร์นะ รูปหล่อ คุบ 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 ลุกกันเลย โอ้โห kiss mommy ละไป you kiss mommy ออกไป